สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ช่องนิยายYฟังฟินฟินนำพานิยายYโรแมนติกดราม่าเรื่องใต้หล้าจรดน่านฟ้า กลับมาอ่านให้ได้ฟังกันแล้วนะครับ เหลืออีกแค่2ตอนก็จะจบกันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น ตอนที่ 23 ครับ ใต้หล้าจรดน่านฟ้ามีทั้งหมด 24 ตอนนะครับ เรามาเอาใจช่วยกันว่า ทั้งความรักและก็ธุรกิจของใต้หล้าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ความรักของทั้งคู่จะลงเอยยังไง โปรดติดตามได้ใน ใต้หล้าจรดน่านฟ้า บทที่ 23 ที่เป็นบริบทของน่านฟ้าที่มีชื่อว่า สงครามธุรกิจ โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ ผมถูกทิ้งไว้ให้นอนจม <laughs> ที่นอนที่ผมกับคุณใต้ล่า พร่ำพรอดรัก กันอยู่บนเตียงเมื่อคืน ในคฤหาสน์หรูหลังงามหลังนี้ของเขา อีกฝ่ายออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จนลืมตาขึ้นมาอีกที ก็ไม่เห็นใครแล้ว ตาผมบวมจนแทบลืมไม่ขึ้น เจ็บใจในความอ่อนแอของตัวเองไม่หาย ว่าแต่ ใต้ล่าเขาโกรธผมเรื่องอะไรกันนะ ทำไมลีลารักของเขาเมื่อคืน ถึงได้ เกลี้ยกล่อมขนาดนั้น กว่าผมจะยกตัวเองออกจากที่นอนได้ก็แทบแย่ ในที่สุดก็อาบน้ำแต่งตัวจนเสร็จ ก่อนจะเดินลงไปยังชั้นล่างของบ้าน ในเมื่อคุณต้องการแบบนี้ เนตรก็จะคอยดูค่ะ ว่าคุณจะชนะการประมูลได้ยังไง ถ้าปราศจากการสนับสนุนจากคุณพ่อ ตายห่าแล้ว คุณเนตรภานี่นะ มาได้ยังไงกันเนี่ย แค่ได้ยินเสียงก็ขนลุกซู่แล้ว แล้วนี่ผม จะหลบไปทางไหนดีเนี่ย แบบนี้หนีไม่ทันซะแล้ว ในเมื่อขาก็ก้าวลงมาจนจวนจะถึงกลางทางระหว่างบันไดอยู่แล้ว ถ้ามันบังเอิญว่าเธอ หันมา ก็คงเจอ นั่นฝา นั่นว่าแล้วไง นี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อย่าบอกนะว่าคุณใต้หล้าเขา ยกย่องให้เกียรติแก ถึงขนาด ให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันแล้วนะ อ๋อ ปวดหัวจังเลย น้ำเสียงของเธอ สูงปี๊ดแปดหลอด คำพูดประโยคมากมาย และบลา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 และอะไรอื่นๆอีกมากมายที่ผม ไม่อยากจะรับฟังเข้ามาในหูเลย ให้ตายสิ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาของคุณใต้ล่าทั้งนั้น ใช่เรื่องที่ผมจะต้องมานั่งแก้ให้มิเนี่ย แกไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง เก็บของแล้วออกไปจากบ้านของคุณใต้ล่าซะ ผมไม่มีของให้เก็บ ผมมาแต่ตัว คุณใต้ล่าเขา เป็นคนอุ้มผมมาวางบนเตียง แล้วก็ ฉันจะฆ่าแก อย่านะคะคน ไม่อย่างนั้น มะลิจะฟ้องคุณใต้ล่าว่าคุณบุกรุกเข้ามาที่บ้านและมาทำร้ายคนของคุณใต้ล่า และก็ จะแจ้งตำรวจได้ค่ะ ทำไมไปที่ไหนก็มีแต่คนปกป้องแกฮะ วันนี้ถ้าฉันไม่ได้ตบแกสักฉากอย่ามาเรียกฉันว่าเนตรนภาอีก และก็นั่นแหละครับ จากนั้น มันก็เกิดเหตุการณ์อันชุลมุนวุ่นวายขึ้นในคฤหาสน์หลังนี้จนได้ มะลิเอง ก็สู้สุดฤทธิ์ส่วนผมก็ โดนไปหลายเพี้ยอยู่เหมือนกัน จะให้ผมทำร้ายผู้หญิงได้ยังไงกัน ผมไม่ทำหรอก วงเล็บแค่ป้องกันตัวเองก็ยังลำบาก <laughs> สุดท้ายแล้วกาดก็วิ่งมาจนเต็มบ้าน แล้วก็จัดการ ลากให้สาวเจ้าแขกที่ไม่ได้รับเชิญออกไปจากบ้านได้อย่าง ทุรักทุเร เฮ้ย ในระหว่างที่นั่งกินอาหารเย็นบนโต๊ะอาหาร คุณใต้ล่าเหลือบมองใบหน้าบวมเป่งของผม สลับกับใบหน้าของมาลีแล้วก็ ลอบถอนหายใจ ก่อนจะตักอาหารเข้าปาก ทำแบบนี้จนกระทั่ง เขากินอาหารเสร็จ โดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ รอยนิ้วมือของกิ๊กเก่าของคุณเจ้าของบ้าน แดงกล่ำเต็มแก้มของผมขนาดนี้ เขาจะพูดอะไรได้ล่ะ <laughs> ผมแอบเห็นคุณใต้ล่าเรียกเหล่าบอดี้การ์ดของเขาหลายคนมาพูดคุย เหมือนกับกำลังจะสั่งอะไร เห็นทุกคนสีหน้าเคร่งเครียดกันใหญ่ อย่าบอกนะว่ากำลัง คุยกันเรื่อง ปกป้องคุ้มกันผม จริงจังขนาดนั้นเลย จริงๆแล้วให้ผมกลับไปอยู่ที่คอนโดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับ คุณคิดว่ามันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ขนาดในบ้านของผม เขายังบุกเข้ามาทำร้ายคุณได้ แล้วถ้าคุณกลับไปอยู่ที่คอนโด เขาไม่จ้างชายฉกรรจ์ไปบุกทำไม่ดีไม่ร้ายคุณไปแล้วหรือไงอ่ะฟ้า ฮะ อ๋อ ครับ คำพูดของคุณใต้ล่า จุกจนอกแทบหัก ผมมันคิดน้อยไปหน่อยจริงๆ ผมมันพวก ชอบมองโลกในแง่ดีเกินไป ไม่ทันความคิดของพวกจอมวางแผน ในสงครามทางธุรกิจอย่างพวกเขาหรอก ให้ตาย ผมสั่งเพิ่มความคุ้มกัน กับลูกน้องของผมไปแล้ว ยังไงซะ ฟ้าอยู่ที่นี่เถอะนะ ผมจะได้สบายใจ <coughs> ใต้แน่ใจนะ ว่าใต้จะไม่เดือดร้อนเพราะฟ้า ตอนเห็นคุณเนตรนภาคุยโทรศัพท์ บอกว่าจะทำให้ใต้ไม่ชนะการประมูลในครั้งนี้ ฟ้ารู้เรื่องการประมูลได้เหรอ ถึงแม้ว่าไมซันชัยจะไม่เคยได้รับสิทธิ์ในการเข้าประมูล หรืออะไรกับเขาเลยก็เถอะ แต่ฟ้าก็ เคยแอบศึกษาเรื่องนี้อยู่บ้างเหมือนกันแหละ <laughs> สมแล้วที่เป็นคนของใต้ล่า ฟ้าไม่ต้องเป็นห่วง ใต้ล่าต้องชนะการประมูลครั้งนี้แน่นอน เชื่อใต้สิ ใต้ล่าพูดพร้อมกับดึงร่างของผมเข้าไปสวมกอดที่เอวคอดกิ่ว ก่อนที่เขาจะซบใบหน้าของตัวเอง ลงที่หน้าอกของผม ในขณะที่เขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ แบบนี้ก็ยิ่งทำให้ผมเป็นห่วงขึ้นมาจับหัวใจ ถึงจะดูเหมือนใต้ล่าเป็นคนเก่ง แต่ก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่โดดเดี่ยวและเหนื่อยล้า ที่ต้องต่อสู้เพียงลำพังอย่างนี้ ทุกคนที่เข้าหาเขา มีแต่เรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจกันทั้งนั้น มีอะไรให้ฟ้าช่วยหรือเปล่าครับ <laughs> ฟ้าช่วยหาเงินให้ใต้สัก10 ล้านสิ ใต้ต้องการทุนเพื่อสานต่อธุรกิจ ทุนในการประมูลมันยังขาดอยู่อีก10 ล้าน เงินใต้มันยังไม่พอ หาให้ใต้ได้ไหมฟ้า หาเงิน10 ล้าน อะไรกัน นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันนะเงิน10 ล้านเลยเหรอครับ <laughs> ฟ้าจำไว้นะ ถ้ามีผู้ชายพูดถึงเรื่องเงินกับฟ้า ให้ตัดผู้ชายคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณได้เลย อย่าหาเงินให้ใคร เพื่อแลกกับการให้เขายังอยู่ในชีวิต เพราะนั่นมันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือผลประโยชน์ เข้าใจที่พูดใช่ไหม ผมงงไปหมดแล้ว แต่ก็ ทั้งพยักหน้าทั้งส่ายหน้าให้วุ่นไปหมด จริงๆก็เข้าใจ และจริงๆก็ ไม่เข้าใจเลยสักนิด <laughs> ส่วนคนอย่างใต้ล่า ต่อให้เป็นเงิน100 ล้าน ผมก็ไม่เคยขาดมือหรอก ไม่มีทางให้คนตัวเล็กๆอย่างฟ้า ไปวิ่งหาเงินให้ใช้แน่นอน เข้าใจ ที่พูดใช่ไหมคะ นี่คุณ พูดประชดฟ้างั้นเหรอ <laughs> นี่คุณ เพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ย <laughs> คนบ้า คนอย่างฟ้าเนี่ย ก็ ถ้าเป็นเรื่องของอาทิตย์นะ มันจบไปนานแล้ว และไม่มีทางจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก ถึงจะเป็นคนโง่งมมากแค่ไหน ก็ไม่มีทาง กลับไปมีใจให้กับคนที่เราถอนหัวใจออกมาแล้วหรอกนะ รู้เอาไว้ซะด้วย นี่คงเป็นการ แสดงความกล้าหาญ ที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเอง ออกมามากที่สุดแล้วสำหรับผม อีกฝ่ายถึงได้อึ้งไปกันใหญ่เลย ก่อนจะยกยิ้มมุมปากแล้วเอื้อมมือ มาลูบไล้บริเวณแก้มที่บวมแดงของผม หากคุณมั่นใจอย่างนั้น ผมก็พร้อม ให้คุณเข้ามายืนอยู่เคียงข้างผม นั่นฟ้า คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ผิดแล้ว ฟ้าต่างหาก ที่ต้องพูดคำนี้ ต่อไปนี้ใต้ จะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วนะ ฟ้าจะอยู่เคียงข้างใต้เอง <laughs> อย่างนั้นเลย ว้าว อะไรกัน คำพูดของผมเมื่อกี้นี่ออกจะซึ้ง ทำไมอีกฝ่ายถึงได้เอาแต่หัวเราะชอบใจใหญ่กันล่ะ ทั้งที่ผมคิดว่าคนที่โดดเดี่ยว คือตัวเขาเองต่างหากล่ะ ไม่ใช่ผมสักหน่อย ในที่สุด วันแห่งการประมูลก็มาถึง ก่อนหน้านี้หลายวัน ผมโดนคุณใต้ล่าจัดหนักแบบเต็มรูปแบบ ทุกคืน ทุกวัน โดยเขาให้เหตุผลว่า ใต้เครียดนะฟ้า อะไรอะ แล้วก็มาใช้เราเป็นที่ระบาย อารมณ์เงี้ยเหรอ มียุติธรรมมาซะเลยอะ ไอ้ผมล่ะ อยากจะเข้าไปร่วมงานประมูลซะหน่อย ก็เลยพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ เขาให้ตั้มไปแต่ไม่ให้ผมไป มันคืออะไร สรุป ผมก็ต้องมานั่งเฝ้าบ้าน แทนที่จะได้เข้าไปในบริษัท ก็ไม่ได้เข้าอีก อะไรของใต้อะฟ้าขอไปด้วยก็ไม่ให้ไป แล้วยังจะมากีดกัน ไม่ให้เข้าไปที่ไมซันชัยอีก มันจะมากเกินไปแล้วนะ <laughs> แบบนี้เขาเรียกกีดกันที่ไหนคะ เพื่อความปลอดภัยของฟ้า อยู่รอฟังข่าวดีจากใต้ที่บ้านนะคะ อย่างงอแง แค่นี้ก่อนนะ งานจะเริ่มแล้ว ผมวางสายจากใต้ล่าได้ก็ถอนหายใจโล่งออกมา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไร จนจะกลายเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้ว คฤหาสน์หลังใหญ่ คนเดินกันให้วุ่น อยู่ที่นี่ ก็ปลอดภัยจริงอะแหละ ว่าแต่ ใครมันจะทำอะไรผม คนอย่างผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครอยู่แล้ว ถ้าคุณใต้ล่า ชนะการประมูล เขาก็จะได้ขึ้นไปยืนเป็นนักธุรกิจอันดับหนึ่ง แล้วก็ เขาจะต้องยิ่งใหญ่ เทียบเคียงกับสหกิจได้แล้วสินะ จากนั้นแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ
ไม่ต้องคิดแล้ว เพราะมัน จะไม่มีวันนั้น
เอ๊ะ คุณเป็นใครอ่ะ โอ๊ยนี่
เอาโทรศัพท์ออกมา แล้วกดเบอร์โทรออกไปหาไอ้ใต้ล่า โทร โทรเดี๋ยวนี้
คนคนนี้บุกเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน คนของคุณใต้ล่านอนเกลื่อนพื้นไปหมด ไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่ๆ เธอจะสามารถ ล้มคนตั้งมากมายขนาดนี้ได้
ไอ้ใต้ล่า มึงลิอาจจะมาแข่งกับพ่อกู มึงทำไม่สำเร็จหรอก พ่อกูอุตส่าห์ให้โอกาสมึง ยอมลดตัวโทรหามึงเพื่อเจรจากับมึงแล้ว มึงก็ยังจะอวดดีอีก ถ้ามึงไม่ยอมแพ้การประมูล กูจะระเบิดแก้มช้ำๆของคู่ค้าของมึงซะ
ชายร่างสูงใหญ่ พูดจาด้วยน้ำเสียงเครียดแค้นชิงชัง มือหนึ่งเขาถือโทรศัพท์ของผม อีกมือหนึ่งก็ถืออาวุธจ่อมาที่ข้างแก้มของผม ไม่ทันไร คนของพวกมัน ก็เดินเข้ามายืนรายล้อมรอบตัวผมเต็มไปหมด นึกอยู่แล้วว่า ต้องไม่ได้มาคนเดียว ไม่งั้น จัดการคนของคุณใต้ล่าไม่ได้ทั้งหมดแน่นอน ผมจะทำยังไงดี จะหนีออกไปยังไงดี คุณใต้ล่า จะต้องไม่เดือดร้อนเพราะผม คิดสิ น่านฟ้า คิดสิคิด จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 23 ครับ เรามาเอาใจช่วยลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องน่านฟ้า และใต้ล่าจะชนะการประมูลหรือเปล่า โปรดติดตามได้ ในใต้ล่าจรดน่านฟ้าในตอนต่อไป ตอนที่ 24 เป็นตอนจบแล้วนะครับ เรื่องราวของความรักระหว่างพวกเขาจะจบลงยังไง โปรดติดตามได้ในตอนจบ ในตอนที่ 24 ในวันถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนจบตอนหน้า สวัสดีครับ